พรรคภูมิใจไทยจะทำนะครับ พืชผลทางการเกษตรไม่ใช่จำนำข้าวไม่ใช่ประกันข้าวเพราะว่าตรงนั้นพอทำก็มีข้อครหามากมายนะครับก่อให้เกิดคดีคอร์รัปชันก่อให้เกิดความสงสัยก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจกว่าเงินจะถึงมือพี่น้องประชาชนทุกอย่างมันก็สายไปซะแล้วแต่พรรคภูมิใจไทยจะทำเป็นสัญญาเลยพี่น้องรู้ก่อนเลยว่าจะขายได้เท่าไหร่แล้วค่อยปลูก รู้ราคาปลูกทำสัญญากัน กับพี่น้องกับรัฐกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์ทำสัญญาไว้เลยหนังสือสัญญาฉบับนั้นเอาไปกู้เงินแบงก์ออกมาก่อนได้ครับเมื่อถึงเวลาส่งของเกิด ผลผลิตทางการเกษตรมันมีปัญหาเราจะประกันให้พี่น้องครับพี่น้องจะไม่มีความเสียหายครับ ถ้ามันมีปัญหาพี่น้องอาจจะไม่ได้ราคาเท่าที่พี่น้องต้องการแต่ไม่ใช่หมดเนื้อหมดตัว ภูมิใจไทยเห็นมาหมดแล้ว ประกันราคาข้าวกว่าจะได้เงินส่วนต่างไม่รู้พรรคร่วมรัฐบาลยอมหรือเปล่ากว่าจะได้มาพี่น้องก็แห้งหมดจำนำข้าวพอมีปัญหามาเดี๋ยวก็มีข้าวนอกประเทศข้าวใส่พาสปอร์ตข้าวมีพาสปอร์ตเข้ามาวนไปวนมาก็มีปัญหาพอมีปัญหาทุกอย่าง หยุดหมดแต่สิ่งที่ภูมิใจไทยเสนอคือทำสัญญากับรัฐไปเลยรู้ราคาค่อยปลูกปลูกแล้วส่งของถ้าของมีปัญหาประกันให้ครับ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็จะ น้อยลงถ้ามันมีปัญหาแต่พวกเราอยู่ที่นี่เราก็ปลูกข้าวเราก็ปลูกพืชมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วความรู้ความสามารถเทคนิคในการปลูกอยู่ในสมองของพี่น้องทุกคนอยู่แล้วความเสียหายถ้ามันจะเกิดก็มาจากฟ้าฝนไม่ใช่ความผิดของเราดังนั้นเราประกันได้ครับ แต่ถ้ามันไม่เกิดความเสียหายพี่น้องก็รับไปเต็มๆตั้งแต่วันแรกครับไม่ต้องไปรอครับไม่ต้องไปลุ้น
ภูมิใจไทย